นี่คือสรุปสถานการณ์ร้อนระอุที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ จากการปะทะกันเล็กๆ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ตอนนี้มันบานปลายจนน่าเป็นห่วงมาก กระทบไปทั่วเลยครับ ทั้งความมั่นคง เศรษฐกิจและชีวิตผู้คน ประเด็นสำคัญที่คุณต้องจับตามีอยู่ สาม เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกเลยก็คือ ตอนนี้การสู้รบมันยกระดับเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้ว กองทัพไทยเราส่งทั้ง เอฟ สิบหก และกริปเป้นเข้าไปโจมตีเป้าหมายทางทหาร ส่วนกัมพูชาก็ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับส่งโดรนพลีชีพเข้ามาตอบโต้ทำให้ทั้งสองฝ่ายสูญเสียกำลังพล แถมฝั่งกัมพูชายังเสียนายพลระดับสูงไปถึง สี่ นายด้วย เรื่องที่ สอง ผลกระทบต่อประชาชนกับเศรษฐกิจ อันนี้น่าห่วงมากครับ ลองนึกดูว่าคนแสนกว่าคนต้องอพยพ โรงเรียนเกือบพันแห่งต้องปิด แล้วภาคธุรกิจที่พึ่งแรงงานกัมพูชาเกือบครึ่งล้านคน ตอนนี้ก็กำลังเจอวิกฤตขาดแคลนแรงงานอย่างหนักเลย และสุดท้ายมาดูท่าทีทางการเมืองกันบ้าง คือมันแข็งกร้าวทั้งคู่เลยครับ นายกอนุทินประกาศชัดว่าไม่มีการหยุดยิง ในขณะที่สมเด็จฮุนเซนก็สั่งยกระดับการตอบโต้ ที่น่าคิดคือ เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นหลังทั้งสองประเทศเพิ่งลงนามข้อตกลงสันติภาพต่อหน้าโดนัลด์ทรัมป์ไปไม่นานนี้เอง สรุปคือ สถานการณ์ยังคงวิกฤต การสู้รบส่งผลกระทบหนักในทุกมิติ ขณะที่ทางออกทางการทูตก็ยังดูมืดมนครับ